นายกทักษิณเป็นที่ปรึกษาในตำแหน่งของประธานอาเซียนนะครับ
อันวา
ค่ะค่ะค่ะก็ ท่านนายกอันวาร์นะคะก็ให้เกียรติทางท่านนายกทักษิณนะคะให้เป็นที่ปรึกษา to เขาเรียกว่าอะไรเป็นที่ปรึกษา to chairman เนาะก็คือเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนนะคะก็คืออย่างไม่เป็นทางการเพราะว่า ท่านมีกลุ่ม ผู้นำทั้งอดีตทั้งปัจจุบันนะคะที่ท่าน สนิทอยู่แล้วก็มีการคุยปรึกษากันเรื่องระหว่างประเทศและเรื่องภายในประเทศตัวเองอยู่แล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการช่วย ทุกๆประเทศในอาเซียนให้เกิดการรวมพลังสมองเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศในกลุ่มอาเซียน
การที่อดีตนายกไทยไปมีบทบาทตรงนี้ฮะจะพัฒนาพื้นที่ภูมิภาคของเรายังไงได้บ้างครับ
ต้องได้แน่นอนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ตัวท่านทักษิณเองก็เคยเป็นนายกของประเทศไทยมา6 ปีนะคะแล้วจริงๆมีความสนิทสนมกับท่านอันวาร์ตั้งแต่ตอนช่วงประมาณตอนนั้นแล้วนะคะแล้วก็ต่อเนื่องคือคุยเรื่องอัปเดตเรื่องเศรษฐกิจกันมาตลอดแล้วก็หาแนวทางเหมือนกับช่วยกันคิดนู่นนี่มาเรื่อยๆนะคะแล้วจริงๆมาเลเองก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย ในประเทศของเขาประเทศของเรามีทั้งเหมือนทั้งต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วย support เรื่องนี้ได้อยู่แล้วอย่างวันนี้ที่ดิฉันไปกับทางคณะรัฐมนตรีเองเนี่ยก็มีในเรื่องของการ support ในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวนะคะในเรื่องของชายแดนก็คุยกันได้รายละเอียดเยอะเพราะว่าเราไปถึงที่แล้วเราไปคุยกันเองในระดับของผู้นำเนี่ย ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันได้เต็มที่แล้วก็ได้ในรายละเอียดเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านทักษิณ ไปเป็นที่ปรึกษาเนี่ยก็คงจะได้รายละเอียดเยอะขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็ได้นำความรู้ความสามารถของทั้งสองฝ่ายและจริงๆมี ประธานมีที่ปรึกษาของประเทศอื่นก็อีก 2-3 ประเทศก็ช่วยกันเพราะว่าจริงก็อยากได้แง่มุมของหลายประเทศร่วมกันมันก็เหมือนเป็นกลุ่มอาเซียนแล้วมีที่ปรึกษาของกลุ่มอาเซียนอีกเนี่ยคิดว่า support กันได้เยอะค่ะ
ผลดีกับเรื่องชายแดนสันติสุขชายแดนใต้ยังไงบ้างครับ
อันนี้ตั้งแต่ที่ทำตั้งแต่ตอนท่านนายกเศรษฐาแล้วนะคะว่าจะให้ทางมาเลเซียเนี่ยช่วย support ในเรื่องการคุยกันเจรจาต่างๆซึ่งก็ทำมาโดยตลอดนะคะมี facility ที่ทำทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังประสานเรื่องนี้ต่อค่ะก็ทำเรื่องนี้ต่อไปผลักดันต่อ
แนวโน้มการพูดคุยสันติสุขจะเริ่มขึ้นในรัฐบาลนี้ได้อีกไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆที่คุยไว้เนี่ยเราตั้งใจว่าอยากให้เกิดสันติสุขให้ได้เร็วที่สุดนะคะภายในปีนี้นะคะซึ่งต้นปีหน้าก็มีการได้นัดแนะกันกับท่านอันวาว่าเราจะมาเจอกันนะคะเพื่อที่จะผลักดันเรื่องนี้ต่อแล้วก็ถามถึง เรื่องที่ เดี๋ยวจะมี process ต่างๆที่จะต้องถูกผลักดันระหว่างนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวประมาณช่วงน่าจะเป็นช่วงกุมภาหรือมีนา ที่จะได้พบกับท่านอันวาอีกครั้งค่ะ
หัวหน้าชุดพูดคุยนี่ท่านนายกจะมอบหรือว่าท่านนายกจะเป็นนั่งประธาน
มีการแบ่งทั้งสองอย่างนะคะทางจริงๆของตัวชายแดนเองก็ต้องมีหน้างานที่ต้องทำแต่ว่าการอัปเดตหรือการตามติดตามงานเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นผู้นำทั้งสองประเทศช่วยกันเพื่อจะผลักดันเรื่องนี้ค่ะเจอที่ไทยนะคะแล้วว่าแต่ดูว่ามีการข้ามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวจะดูรายละเอียดอีกทีแต่ว่านัดกันแล้วว่าช่วงประมาณกุมภาพันธ์มีนาจะต้องเจอกัน แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้มันต้องถูกผลักดันของทั้งสองประเทศนะคะแต่ว่าทาง ทั้งสองประเทศก็คุยกันว่าแน่นอนว่าเราจะไม่สนับสนุนความรุนแรงอันนี้คือสิ่งที่ยืนยันทั้งคู่ค่ะ